ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดปู่578เนาะค่ะมาติดตามแนวทางของปู่578เนาะค่ะว่าสิมีตัวเด็ดตัวดีฝากพี่น้อง FC ตัวใดเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากปู่578เลยค่ะว่าสิมีแนวทาง ฝากพี่น้อง FC ตัวไหนค่ะ รับชมรับฟังกันเลยค่ะ
เดี๋ยวกัน
เลขสองตัวมันไปตัวหนึ่ง
เราเว้าอยู่ผู้เดียว
เว้าแห้งๆเด้อปู่เด้อ
อ่ะ
เว้าแห้งๆ FC เพิ่นว่ามันบ่ได้ยินว่าซั่น
ว่าพระหัตถ์ก็มาเมื่อวานเนี่ยว่า <coughs> คัดออกมา มันเลขนั่นมันมีสองอยู่นี่เลข
ครับผม
จ้า
มันเด่นสองตัวเดียว แต่ว่าหนึ่ง
อื ม
อ๋อ
มันก็มาได้เพราะว่าเลขนั่น
เลขวิ่ง
<coughs> มันที่มาหลักของมันคือหนึ่งกับสองนี่หลักหน่วยเลขนั่น
โอ
มันมีหนึ่งกั้บสองอยู่หลักหน่วยบ้านนี้ <coughs> ถ้าเลขล่างเนี่ยมันมีเท่านี้เลขล่างมีหกกับเจ็ดแต่ว่าส่วนหนึ่งก็มีเจ็ดกับแปด มันที่บ่ไปน้ำกันมันว่าเลขเคยบวกให้เบิ่งอยู่ บ่ไปน้ำกันไปตัวหนึ่ง
โอ้ไป
มันจะไปตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งบ่ปู
ก็มันออกกัน35เลยเนาะ
จ้า
ครับ
35นั่นไปตัวหนึ่งเห็นไหม
เอ้า
อันนี้มันเป็นสูตรบวกตัวนี้มันเป็นสูตรบวก
โอ้อันนั้นก็สูตรบวกนี่ก็สูตรบวก
นี่เด้มันไปเห็นไหม
ครับ
ไปแปดมันจะไปตัวหนึ่งจนได้มันบ่ไปน้ำกัน บาดนี้เจ็ดกับหนึ่งบาดนี้มันบ่เด่นเด้
โอ
มัน้สิไปตัวหนึ่ง
ครับผม ครับผม
คันมันไป เลขนั่น ตัวนี้แหละตัววงกลมให้อยู่นี่แหละ สองสองคูณ81กับ72 71เนี่ยมันอยู่ร่วมกัน บาดนี้เลขที่สิมาติด เลขตาราง5 6 7นั่นมันเป็นบนไปล่างได้เพราะว่าเลขสามมา หามันบ่มีมันเหลือซ้ำนี่เพราะว่าคาดออกมาก็ได้ซ้ำนี่ อันนี้คือเลข ติดประจำปีตลอดตั้งแต่ต้นปีไปเลยเบิ่งเลยว่าบ่เจีย5 6 7นี่ติดมาตลอดตลอดตลอด
ครับ
บ่บนกับล่าง
ครับผม
อันนี้มันได้สามตัวเดียวสามนี่มาจากไส 6 8 13คูณตัวนี้6 1 6 3 8 24บวกกันเอาแต่0
โอ้ครับผม ครับ
2เนี่ยไม่ต้องดึงแล้วมา3เป็นเลขคงที่3ตัวเดียว6กับ7มาปะทะใส่เลขล่าง มันก็เหลือเท่านี้
ครับผมโอ้ ที่เหลือ36กับ37บ่ปู
36 37 เพราะว่า36นี่เพราะว่ามันออกไปแล้วบ่เอาก็ได้
ครับ ครับอาจจะมาตัวเก่าเลยปู
อันนี้ จักแล้วเราบ่ได้เลขต้นปีเนาะ
ครับผมโอ้ครับผมแมนแมนปู
เลขต้นปีกับเลขสิ้นปีคำนวณยาก
ครับผมโอ้
เสี้ยนใดกับเสี้ยนใดโลดเลขบ่ออกตามวัน
ครับผมซึ่ง
เสี้ยนสว่างกับพลาดเห็นว่าบางหันมาดังเคยคักๆมา
ครับผม
พลาดคือกัน เพราะว่าเลขมันออกบ่ตรงตามวัน
ครับ
อันนี้มันเป็นเลขตารางนี่ คันบ่มีเลขตารางสองตัวนี่ก็คือบ่ได้ ซื้อบ่ติดเลขตารางนี่คือสองตัวจบ นี่สองตัวนี่ตั้งแต่ตาราง
โอ้ ถ้าเลขว่าติด3กับ6นี่
อันนี้มันเป็นเลขตาราง
ครับผม
9กับ6 3 9 9กับ0มันก็มา9เด้ นั่นบ่ อันนี้5 5แล้วก็6มันก็มาตัวนี้เด้ งวดรุ่นว่าเอาออกตาราง
ครับผม
2กับ0 2แล้วก็3 2แล้วก็3มันก็มาตัวนี้เด้
โอ้ครับผม
ตัวนี้ 5กับ8เป็น3กับ4นี่เนี่ยมา3เห็นมั้ย
ครับผม
ตัวนี้ก็7กับ8มันก็มา8ตารางตัวนี้5กับ6มันก็มา6ตาราง มานี่กัน
ครับงวดนี้
7กับ8
ครับผมโอ้
นี่ล่าง
7กับ8ล่างมันปู
ล่าง7กับ 8เลขให้บนให้ไปอาจจะเป็นล่างก็ได้นะอยู่นี่นะ
ครับผม โอ้ครับผมอาจจะลงมาล่างอะไรเนาะปูเนาะ
เพราะว่านี่เลขล่าง7กับ8นี่ว่าตัวหนึ่ง
ครับ ครับผม
อาจ จะไปล่างก็ได้นะนี่เราว่าได้นะ
ครับ
มันติดอยู่ตัวหนึ่งจนได้ เลขมันที่บ่ออกนำกันเด้7กับ8น่ะ ไปตัวหนึ่งตัวล่างน่ะ
วิ่งบนมี2กับ1นะพี่น้องท่านผู้ชม2กับ1นะ2กับ1งวดประจำวันที่17 มกราคม 2565เลขวิ่งบนมี2กับ1นะครับพี่น้อง มี2กับ1ส่วนเลขจับคู่ เลขปูจับคู่ให้กันมี71 72 81 82นะครับผม71
อันนี้เป็นสูตร สิเฮ็ดให้เบิ่งที่ต้องในคลิปนี่ล่ะ
ครับผม
สูตรห้อยมาไล่
โอ้สูตรห้อยมาเลย
ห้อยมาไล่ เขาเอิ้นห้อยมาไล่
ครับ ครับผม
แล้วเขาจะบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่าง
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจะได้ชมกันนะพี่น้อง
มันเป็นห้อยมาไล่
ตั้งใจชมดีเด้อพี่น้องเอ้ย
มันสิบวกกันลงมาตลอดบวกตลอดบวกกัน
สูตรร้อยมาลัยพี่น้อง สูตรร้อยมาลัยจับมาบน
เห็นบ่
ตลอด โอ้ครับผม
บนอย่างเดียวสองตัวนี่
ครับ
มันก็มาออก72ซะ ห้อยมาไล่037บัดนี้มันออก037มันนี่บ่เข้า037อันนี้ถือว่าพลาดนี่มันได้6บ่เข้า
ครับผม
045 045 037
ครับผม
อันนี้ก็เคยใส่ตั้งแต่ โดนแล้วนี่ตั้งแต่ <laughs> เข้าบวชเป็นเณรน้อย
โอ
เฮ็ดเลขมาแต่เป็นเณรน้อยพุ่นเนาะ
้ ตั้งแต่พุทธศักราชถ้าเป็นนมเป็นเน่นอยู่ตัวนี้
<laughs>
ครับวันนี้ปูงัดออกมาเต็มสูตรนะพี่น้องให้ท่านผู้ชมได้ไปพิจารณาวิเคราะห์กันนะพี่น้องเนาะ
9กับ3 037มาออก761มันก็บ่เข้าอีก 7คือกัน
ครับผม
มันมาเข้าช่วงรุ่นนั่นล่ะ ช่วงเลขหลังๆน่ะมันมาเข้า032 761
ครับท่านผู้ชมกับเบิ้งเอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
82ตัว
กับทางที่บอกมันกับส่วนทางกับปู
ออก 58 มันมาผิด2งวดเนี่ยเนาะ
ครับผม
มันได้82ตัว มันออก58 077258นี่เขามาเขา58 077258 7947063169453เลขออก35ไปน้ำกันลองซองเลย
อืมค่ะ
<laughs> 639235 639235ผู้ใดที่ขึ้นมามันจะไปน้ำกันเนาะ35ออก35เลย85129 3631 994 83ออกไปว่าคัน68กับ36ไปว่าตั้งตอนตัวไปบนไปล่าง นี่ห้อยมาไล่
อันนี้เลขร้อยมาลัย
มันออกตัวนี้มานี่ก็
สูตร ตั้งแต่สมัยเป็นเณรนะพี่น้อง
819068 2ตัวเดียวบนเก้าบ่มี
โอ้ได้สองกับเก้า บัดนี้เก้าบ่มีก็เลยเหลือสองตัวเดียว
เป็นยัง เก้าเป็นยังจังบ่มี ต่อมาบ่มี8หลักพันสิตาเอ็นเลียดเลยเด้
โอ
สิไป้ซื้อติดหน่วย10เดี๋ยวบ่มีเลยเด้บ่ถูกเลยเด้
ค่ะ
สิไปซื้อติด8หน่วย10บ่มีออกมาก็ออกตัวนี้ มานี่6นี่หลักพันก็บ่มี ก็ออกตัวนี้5ต่อมาก็บ่มีอีก
ค่ะ
2สิไปซื้อหน่วย10ก็บ่มีไปได้แต่หลักร้อย7ก็บ่มีอีก9ก็บ่มีอีก9ก็บ่มีอีก
โอ้ปูเลยว่าเหลือเลขสองสองบนตัวเดียว
เลขบ่มี9 ไอ้2ตัวเดียว
ค่ะ
2นี่สิมาบน
ค่ะ
ก็คือมี แต่ตอนนี้2คันมาบน มันเด่น2ตัวเดียว บ้านนี้ที่เฮ็ดให้เบิ่งนั่นน่ะนี่ 7กับ1นี่ตายเอ็นเลียนแล้วบ่ออก คันที่ไปแต้มหนึ่งก็คือออก72กินกันแต้มเดียวคืองวดเฮ็ดให้เบิ่งนั่น85งวดนี้เฮ็ดให้เบิ่ง85มันบ่ออกมันออก95เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไปทางข้างแรงแงงโลดสูตร13บวก มันสิออกมันจะกินอยู่แต้มหนึ่งแต่ว่าเลข2ตัวนี่ไปตัวหนึงนี่7กับ1นี่ไปตัวหนึงบ่ไปนำกัน
ค่ะ
โอ้ไม่ได้ไปด้วยกัน
7กับ1 มาตัวหนึง
ไปตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่ง ครับงวดนี้ผู้คนก็คำนวณออกมา ซึ่งกันนี่งวดนี้เป็นบนหรือเป็นล่างนี่ปู
มันได้3เนี่ย
อ่า
บวกลบคูณหารมันได้
ครับผม
3ที่เคยเฮ็ดมาให้เบิ่งนั่น13เอา3 ไป
ก็แห้งมาได้พี่น้อง
เฮ็ดที่เคยเฮ็ดมานั่น มันสิเป็นแบบนี้
ยานปูตกใจ
6 8อันนี้13นี่
ครับ
6 1 6 3 8 24เขาจะบวกกัน บวกแล้วมันติดเป็น10ก็เอา0ตัวเดียว0นี่คือเอา3นี่มาบวกตลอด
แต่
สูตรนี้คือเฮ็ดมาตลอดถือมา3งวด4งวดเลี่ยนกัน
ครับผม
งวด 47ก็เข้างวด82ก็เข้า แล้วก็งวด29ให้ตารางไปออกบนนี่สูตรนี่ล่ะว่าเข้าได้เลขติดมาแล้วเลขติดบนบัดนี้ อันนี้มันเลขมันสิไปตารางได้นี่ เลขติด เลขหน้าข้างที่หนึ่งคือ5เข้าก็ไล่เดิม5 6 7ที่ตัดทิมเลยเลขหน้าข้างที่หนึ่งที่บ่มีเลยอยู่ในเรียงเบอร์นะ
ครับผม
ที่ตัดทิมเลย เหลือเท่านี้มานี่6กับ7เนี่ยมันเข้าเลขตารางมานี่
ครับ
ก็เอามาใส่นี่เอาใส่3 นี่มันมีเท่านั้นเนี่ย้
โอ ครับผมเอามาใส่สามนะพี่น้องเอามา73 37นะพี่น้องท่านผู้ชมเลขล่าง
คันเต็มสูตรมันก็6 7 8เต็มสูตรมันได้นี่
ครับ
3ตัวเดียวล่าง
โอ้
แต่ว่า83นี่ บ่ประกบมาใส่คือเลขนี่5 6 7นี่มันจะไปนี่
ครับผม
อันนี้ มันติดตลอดนี่5 6 7นี่ ก็เลย8นี่คิดว่า8นี่ขันมันไปเลขมาบน7กับ8ไปติด1กับ2บอกให้ก็ได้อยู่หลังใด1กับ2อยู่หลังหน่วย บาทนั่นละ
โอ้อยู่หลักหน่วยสิปู
อยู่หลักหน่วยบน1กับ2
กับบนหนึ่งกับสองอยู่หลักหน่วยนะพี่น้องหลักหน่วยก็คือ
มาฮอดหลักได้
71 72
ว่า1 กับ2มันสิอยู่หลักหน่วยหลัก อันสูตรหนึ่งอันกับว่าท่านเฮ็ด เฮาสิฮู้จักว่าเลขคีกคือเลขคู่ งวดที่มาหลัก10มันคีกคือหลัก10มันคู่ คันมันกับปีนึงผิดเทียเดียวนะ
โอ้ปีหนึ่งมีจักงวดพี่น้อง
มันจังว่าเลขมันสิขีบบ่ลักทิพบ่ลักทิพบ่
ที่ได้เบิ่งเอานะครับผม 12 เดือน
นี่
พลาดไปหนึ่งงวด
6 3 9 2 3 5เขา19นี่ดึงลงมา9ต้องบวกด้วย1เท่ากับ0ต้องบวกด้วย2คงที่2บวก0เท่ากับ2 2บวก2อีก ก็เลยเอา7ใส่เพราะว่าตัวนี้มันออกไปแล้ว
ครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขของปู่578เนาะค่ะ ปู่ก็มั่นใจคักเนาะพี่น้องว่าเลขมาจากกองฉลากเนาะค่ะเลขลับวงในเนาะค่ะพี่น้องก็ เอาไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ แอดก็เป็นผู้นำเสนอแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิให้พี่น้องมีโชคมีชัยเนาะค่ะ ค่ะก็เป็นที่น่าสนใจเนาะค่ะของ ปู่578เนาะค่ะเพิ่นก็ให้แนวทางมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะแอดก็สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ